สบายดีพี่น้องเพื่อนผู้ทุกคนของสบอนจ้ะพี่น้องจ๋ากินแมงกัน
ดูไปดูแม่
เอิดแล้วค่ะเด้อ อึ้งหิวแมงอึ้งหิวแมงเอิดหิว แบ่งให้จ้ากินเด้อเอา
เออ
ไม่ต้องได้ดอกโอ้
วันนั้นวัน วันนั้นถ่ายคลิปจับป๋าไว้ก็ไม่
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บมันไม่เคยเห็น
ได้ส่งให้ยายเพ
ไม่เป็นไร
เออ ไม่ถ่ายให้ไปเอามาบะถ่ายทิ้งรูปทิ้งเลยนี่
หลบดอก
เออมาส่งให้ได้วะ
ไม่ได้ส่งให้
กีกักกีกักกิน
อืม
หายไม่เห็นหรอก
พอแล้ว
เดี๋ยวตาบอกพ่อเนาะ จากความตาเดี๋ยว
ตอนเดียวบ่
เออท่านเดี๋ยวพ่อนั่นน่ะ
โอ้ย จะเอาไปไหนอยู่
ลืมลืมลืมส่ง
นายหันหน้าไปทางนั้นดีกว่าจะเก้าอี้ไป
มีได้อะไร
มันไปเห็นมันสอดแสงนายหันไกลๆเออนุ่นแมงตัวนึงน่ะนายเสียดายมันกิน ห้ำ
แม่เหยียบอะ
<laughs> นายเหยียบเลยเห็นไหม
เห็น
เออเออ
สองคลิปถ่ายไว้
เออเดี๋ยวส่งส่งส่งเดี๋ยวแป๊บนึง
วิถีชาวบ้าน
มานี่ที่ส่งให้
โทรศัพท์นี่พิษอยู่เลย
อันไหน
จะดิ่ง
พ่อห่วงกินมันเนาะเดี๋ยวก่อนนี่นะเออเดี๋ยว
อือ
อึ่งหิวแมงอันนี้นะ
มันกำลังเสียบอยู่เกมไม่ไทย
ยกขึ้นได้ยกขึ้นถึงเออดังสันเออมันจะเห็นหน้าล่ะอันนี้ก้มอยู่พุ่น
แม่งนุชชี
พ่อก็แอบมองไงนะพ่อพ่อกินไม่ได้ <laughs> แอบมอง
กินไม่ได้ดิ นี่
เออแต่แต่จังกันแหละ
แม่กินได้
ยั่วน้ำลายไปเนาะให้แม่กินได้นายนายหันไปดูให้แม่กินได้
แม่กินได้
ให้ทิมหน่อยหนึ่งพร้อมนะอย่าบอกยาวหลายตามันสิหมดเสียงว่ะ อึ้งหิวแมงอะเนาะ
เมียเรียนตักนี่เลยนะ
เห็นไหมเด้ส่งนี่เด้
แป๊บเดียวก็แป๊บเดียวเดี๋ยว
ส่งมาไหนล่ะ
หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวเอาออกก่อนเอาออกจากตรงนี้ เออนี่เด้กระจิ้มส่งด้วยนี่
อืม อร่อยอร่อย
ส่งมาไหน
มอง <laughs> ว่าจะตายอู้เห็นเนาะคนกินอยู่นี่
นี่ถ้ามีวงนึงนี่วงข้าวต้ม
เอออันนั้นบงนึงอันนั้นข้าวต้มพี่น้องอันนั้นข้าวต้ม
วงข้าวต้มกับนม
ส่งไปในแชท
เออนมนม
ส่งมาในแชทเลย
ในแชทเออนั่นแหละส่งไปเลยนั่นแหละส่งแชทนั่นแหละเบิดสามขีดสองขีดมันเออ
ไม่ค่อยไปดูหรือไม่ไปตลาด ไม่ไม่ค่อยไปขับ
สมกับมันหิวอยู่นี่นะสามถ้วยสามจานนี่ได้ไหนสามจานห้าสิบบาท
แรงเนาะ
ซื้อมาเอออย่างไรก็จะมาถ้วยหนึ่งนั่นน่ะ
อร่อย
จะไปซื้อมาทอดทำไม
อืม
เนาะเปลืองน้ำมันพอมันนี่ห้าสิบบาทเต็มถ้วยมั้ยเนาะ กระมังใหญ่หนึ่งหนูเห็นไหมน่ะ ซื้อมาคุ้นกันไหมเนาะ
เสียงคุณ
<laughs> ซื้อมาคุ้นจะได้ใหญ่ไวๆใหญ่เป็นนม
โอ้ย
ค่ะ
เห็นไหมผมมองเออ
ไม่หวานดอกเปรี้ยว
ถ้ามันเข้ายากซะไป
ตุยจินดา
ข้อมูลมันที่เต็ม
ตุยจินดาฟังละ
เออ
ข้อมูลมันเต็ม
มีลายไหมล่ะเขาลายส่งได้ก็ได้
เว้ย
เรียนกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามันกำลังหมุน เปรี้ยวไหมล่ะ
เปรี้ยวไหมล่ะ
ใส่หัวไหลเซย
มะนาวตั้งครึ่งลูกด้วยนี่
อืม
ไม่เปรี้ยวเลย
อ๋อ
มันกินมันกินเปรี้ยว
มีปาดปากมันปวดเขาเลย
มันกินเปรี้ยว
กินแมงมีปาดปากมันปวดเขา
เหมือนป้อนดูกันนะป้อนเขาดูกันนะ หัวดังๆกันนะ
เขาเคยกินแมงกะ
ติดไหม
ทอดเดี๋ยวนี้เขาจับบ่เว้ยเนี่ยโจร
ไหนวะ แชทแกแกไหนวะ
เดี๋ยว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  หาเซตนี่ก็ได้หาในนี่ก็ได้ไม่เห็นยากเอ็มเคยเซตกัน ไอ้มันกินกลุ่มนี่ นี่ไงคนหา
ต้มผัก
เขาเป็นหา
วันนี้
นี่ไง ส่งเลยทีนี้เอาส่งนี้เลยนี่ ส่งคันนี้เลยอ้าวประตูส่งเลยนะ
อยู่ไหน
เมื่อกี้ส่งยัง
ยายกิ๊บมายังต้มหอมกัน
นะดิอะไรเลยนะ
ส่งเลย
เออส่งเดี๋ยวอีก เบอร์สองคลิปยัง
มีของสูตร
อย่างคลิปเดียว
เอออีกสองคลิปเลยส่งเดี๋ยว
กับไอ้นี่ เสือผักยายหน่อยเนี่ย ยายหน่อยก็ยาย
อืม
เนี่ยออกในตัวนั้นเลย อีกอืม
หืม ยายทองดี
ส่งอีกเออนั่นแหละ
เออสองพี่น้องเป็นแม่ค้าสองพี่น้องเลย
ถ่ายเจ้าเต้อู้ไม่เนาะไม่เบิ่งกล้องด้วยมือนะอยู่พี่ตาอยู่พี่กล้องไปทางนู้นไม่เนาะไม่เห็นเอิร์ดกินเลย
นี่ ได้ได้ ได้ไปอุดหนุน
เอิร์ดกินแม่งไงเนาะ
ซื้อผัก
ง่ายส่ง
ผักเต็มถาดเต็มตู้เลย
เสร็จ
เต็มหลานขายนะสองคนเราสองเจ้า ช่วยกันเก็บมากับมาช่วยกันขาย
โทรศัพท์ก็ก็จิเต็มแล้วข้อมูลหลายโพด
ผักชีก็มีเด้ลุงพรเนี่ยนะ
แต่ไปดู TikTok ประตูมันจะบอก reset นะเอ็งมันจะไปเข้าล่างให้เลยฉันจะดูใน TikTok เอาล่างเครื่องนะเขามีบอกให้เลย เขาสอนใน TikTok เออ
ดูกัน
ฉันนี่ฉันจะไปยอมเสียตังค์ให้เขาแล้วที่นี่
ดูดูนั่น
ไป reset เองก็ถ้าเองจำรหัสเองได้เองก็เข้าได้เลยนั่นนะ
ดูนั่นด้าดูเอวิธีการไม่ให้เขาแฮกข้อมูลเอง
เออฉันถ้าทำตามไปแล้ว
เจอฉัน
ใน TikTok เคยเห็นใน TikTok ไปแล้ว
ฉันจะทำตามเองไม่อนุญาตให้เขาเขาถึงน่ะ
อืมเองไปลบบัญชีที่ว่าเขาเขาอะไรเองเขาไปลบ
อืม ทำไม่รู้
ตาคนนั้นกิสอนดีกันเนาะใน TikTok นะ
เจ้าแล้วกันนี่
เออเจ้าเดียวกันนะเดี๋ยวดู
ไหนวะ
ไหนเมื่อกี้นะ นี่ดิ สระเอพอพานแค่นั้นก็คือแล้ว
ก็นี่เดมุกมะเขือ มุกมะเขือ
นี่ดิเออไม่ใช่นี่นี่เออ นี่เด้นี่นี่นี่ อืมส่ง
ส่งแล้วกดแล้ว
อืมส่งเด้อส่งยัง
แกลูกมันจะใครทำไมมันถามเลยหรอ
ส่งแล้ว
ดิกำลังส่งอืม
อืม
ถ้ามันส่งเดี๋ยวมันสิบอกนี่บ่นี่กำลังส่ง
ทูแชร์ไหมล่ะ
ยังกระติงมา อร่อยไหมล่ะนาย
อร่อย
ว่าไปเห็นอร่อยเลยรู้ว่านี่เหลือจะหน่อยเดียวเลยเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย
อืม คุณหลงก็เหรอ
ดักถ่ายเอาทางนั้นด้านนะแอบถ่ายนะ
บอกตั้งแต่เรื่องมันใส่เกลียวไปแล้ว
แอบถ่ายเนาะ เอิร์ด เอิร์ดแอบถ่ายเอิร์ดดิ
แกบอกแล้วแล้วนะ
แอบถ่ายแม่ได้ ถ่ายแม่ได้
อืม
แอบถ่ายประตูได้ ตาสองตาจะดูรูปหนุ่มสาวเขาจีบกันวะ
เขากินบงบงนม
หนุ่มสาวเขาบงนะวันนั้นบงนมมันน่ะนะ
บงนม
รุ่นนั้นรุ่นรุ่นนั้นกินนม <laughs> รุ่นนี้กินแมง
นม
นมมันกินได้เนาะโอ้ย
กินทั้งนมกินทั้งแมงกินทั้งน้ำอ้อม
ฮะ
แกแชร์แต่อีกไม่เคยถูกตกอย่างนั้น ยายหยอดก็ไม่ยิน
ทางโทรศัพท์ <laughs> หัวขาดเลยเนาะ
ไม่เลี้ยงคือจำ
อืม
ทำไม
น้ำไข่น้ำ
น้ำชั้นอืม นั่นน่ะนั่นน่ะเอามาแกะกินทอดนั่นน่ะเร็วๆมาผัดหมี่ยังอร่อยมันจะโคราชโอ้พี่ไม้นั่นดิ
ทำไม
ตลาดจันกินทอดลุงพรเปิดเร็วๆเปิดมากินได้แล้วมันจะได้เข้ากล้องเหมือนกันนี่น่ะ
ทำบุญให้หลายๆคน
เออน่ะใส่ถั่วประตูใส่เอาลุงพรกินถั่วน่ะ ผัดหมี่แม่ร้อนๆเนี่ยฉันซื้อมาน่ะน่ะ
เอานี่
นายน่ะมากินเด้อ
นี่ตะเกียบ
ของกินอย่าง
เยียบ
ของกินอย่างไรเลยเกินว่าของเก็บงานเลยเอา
เปิดเปิดใส่เลยเออนี่ก็ยังบ่สิเอามาคุ้นแม่เนาะ
ของไว้เออ
อืม
ไม่อ้วนบ่
แกใส่ชาม
แกะใส่แล้วก็ติดต่อกันกินนี่กัน
เดี๋ยวไปขอบ
ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเข้ามาเข้ามาเข้ากล้องโอ้ย
เลย
เอามาเปิดใส่ด้วยกันกินด้วยกันนะเออเอากินรสน่ะ
กินแมง
เองหิแมงนะ
ฉันก็แกงหรือมันก็ส่งขาย
เอากิน
อร่อยเลย
คือกันหรอวะ
คือกันคือกันเทใส่ถ้วยเทกินด้วยกันนี่นะได้หลายเลย
ถ้ามี
เทใส่เทใส่เต็มถ้วยพี่น้องบังนี่แกไปได้ภายในนะคามือ
หัวไม่ทันเขา
ข้างหนึ่งยุ้มใบนะข้างหนึ่งยุ้มโมเมนข้างหนึ่งคาแมงขาได้แก้ไปได้นี่
ทางหนึ่งทางเอง
เฮีย
อืมเอา
โอ้ยหัวดังๆก่อน ทางนั้นหัวทางนี้นะ
หนุ่ม
ปาดอีเดียวนั่นปาดอีเดียวถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันท่านท่านมากินท่านไหน
คนรำ
ไป
หนุ่มบ่ได้กินบ่ทันกินบ่ทันหมู่
เบบ
ถ่ายอะไร
กินเถอะ กินเถอะ
ก็ไปถ่ายแล้วคนนำไม่ถ่ายคนกินนี่น่ะ
เออคนกิน
นี่ก็ถ่ายคนกินไปถ่ายมาคนนำ
อืม
อืม
ไม่แย่งกินก่อน
เดี๋ยวไม่ตก
กินเถอะ
เอากินเลย
กินกินเดี๋ยวเสิร์ฟมาทางเก้าอี้ก่อนที่ปรุงทำไมก็ไอ้เครื่องมาอยู่ตัวเองไม่ปรุงดอกมันอร่อยแล้ว
ไม่ปรุงหรอก อืมเดี๋ยวเสียง
ทำกับเขาเลยว่ะ
อืม ตรงรถตก
เอิร์ดหิวแมงอะเนาะ เอิร์ดหิวแมง ห้ำอะเนาะ <laughs> ชอบมากตอนอีปาดซอดนี่นะ <laughs> ทอดปาดปาก
นั้นเองก่อนเขาเด็กหน่อยเนาะ
เออมันเหยียดขาอย่างนี้นะแล้วทอดป้อนนะเออ มันมันออกข้างๆปาด <laughs> คนตายดูสิตาย
ไม่มีใครทำได้หรอก
แท้เอิร์ธคนเดียวเท่าไรเนาะ
แล้วเราทำดู
นายลองทำดูลองทำใหม่ดู มันทำไม่เป็นหรอกมันทำได้เนาะ
มัน
มันยังน้อยอยู่เองลืมบ่แล้ว
ทำไม่ได้
เองลืมบ่แล้วไปเนาะอันนี้มันยังน้อยเอาอันนี้เป็นอะไรเต้นยิกยักยิกยักอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละมันปาก
เอาไหมเอาไหมยังเฮ็ดปาดใหม่เด้อเออเองทำไม่เป็นหรอกเนาะ
เอ๊ะยังมีจะเจ็ดอย่างเดียวเว้ย
เออ
มันมีการสด
โอ้ยเองติดไปเองกับมือเซ็ตเลยปัดปัดเลยแม่เนาะ
สดปากปาก
ใจพี่น้องใจคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อฝากพี่น้องก็ได้ก็แชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า